ภายในโรงแรมริเกอร์ที่มีพื้นหินอ่อนเคลือบเงา ซึ่งได้เห็นความร่ำรวยและอำนาจมาเป็นเวลาหลายทศวรรษนั้น ไม่มีครั้งไหนที่ได้เห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย นั่นคือการมาถึงของมาดามหลู แม่ดามลูอะนักธุรกิจหญิงชาวจีน ผู้ร่ำรวยที่กระเป๋าเดินทางราคาแพงของเธอไม่สามารถซื้อความเคารพจากพนักงานที่ปฏิเสธ ที่จะเข้าใจเธอได้แม้แต่หญิงสาวผิวดำผู้ทำงานเป็นแม่บ้านอย่างทีอาน่าแจ็กสัน ที่ออนแจ็กสัน ซึ่งแม้จะถูกมองข้ามจากคนอื่นๆ แต่เธอมีทักษะภาษาแมนดารินอย่างยอดเยี่ยม และนี่คือเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อสองหญิงสาวจากชนชั้นต่างกัน นกลายมาเป็นพันธมิตรที่ไม่คาดคิด ซึ่งทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนไปตลอดกาล มาดามหลูเดินเข้าไปในล็อบบี้ของโรงแรมรีเกอร์ พร้อมกับกระเป๋าเดินทางที่ไม่เหมือนใครนอกเหนือ จากกระเป๋าแบรนด์เนมระดับโลกที่มีความหรูหราแล้ว ยังมีกระเป๋าหนังเก่าที่ดูเหมือนของเก่ามาจากยุคสมัยที่ห่างไกล หลูมองไปที่พนักงานต้อนรับและพูดเป็นภาษาแมนดารินอย่างรวดเร็ว แต่พนักงานทุกคนกลับมองเธอด้วยความสับสนเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เธอกำลังพูด รีเบคกา รีเบคเกอร์ ซึ่งทำงานที่แผนกต้อนรับก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากนักขอโทษครับ ผมไม่เข้าใจครับท่านพูดภาษาอังกฤษได้ไหม หลูตอบโดยการยื่นกระดาษโน้ตที่เขียนด้วยลายมือเรียบหรู แมดามลูอะและบ่งชี้ไปที่ชื่อในกระดาษแล้วก็ชี้ไปที่พื้นห้องล็อบบี้พนักงานต้อนรับพยายามแก้ไขสถานการณ์โดยการบอกว่าอ๋อดูเหมือนว่าจะมีความผิดพลาดครับท่านมีกำหนดการเข้าพักวันพรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้ครับ หลูได้ยินคำตอบและเริ่มแสดงอาการโมโหแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้เข้าใจคำพูดนี้จากนั้นได้ชี้ไปที่นาฬิกาของเธอแล้วส่ายหัวอย่างหนักพร้อมกับแสดงท่าทางที่เหมือนจะถามคำถามอะไรบางอย่างพนักงานพยายามอธิบายสถานการณ์แต่ก็ไม่สามารถเข้าใจเธอได้เลยในที่สุด ทีอาน่าแจ็กสันแม่บ้านชาวอเมริกันผิวดำ ที่ไม่เคยได้รับความสนใจจากผู้คนที่ทำงานในโรงแรมกลับมองเห็นความไม่ถูกต้องในการที่มาดามหลูถูกดูถูกทั้งๆที่เธอไม่เคยได้รับการต้อนรับอย่างเต็มที่จากพนักงานโรงแรมคิดถึงวิธีการที่ผู้หญิงผู้นี้ถูกดูถูกในที่ทำงานที่เธอเองก็เข้าใจดีว่าเธอมีทักษะภาษาที่สามารถช่วยได้ ภายในห้องพักพนักงานรีเบคกาและพนักงานอื่นๆรวมทั้งมาร์ค มาร์คก็เริ่มพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้รีเบคกาบอกว่า มาดามหลูทำการร้องขอพิเศษมากมายเกินไป ขนาดห้องที่ต้องการตั้งอุณหภูมิที่แม่นยำถึงระดับหนึ่ง ยังต้องการให้ไม่มีดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมอยู่ใกล้ห้องของเธอ มาร์คพูดต่อว่าใช่ใช่แล้วก็จะมีคำขอประหลาดประหลาดอื่นๆที่ไม่น่าเชื่อ ช่วงเวลานั้นเองที่ทีอาน่าได้ยินเสียงจากห้องพักที่มีความเครียดมองเห็นภาพของมาดามหลูที่ยืนอยู่ตรงหน้าแผนกต้อนรับโดยที่ทุกคนดูเหมือนจะขยับตัวไปจากเธอทันทีทีอาน่าจึงตัดสินใจที่จะเข้าไปช่วย ทีอาน่าไม่คิดจะนิ่งเฉยอีกต่อไป เมื่อเห็นการเหยียดหยามและการเพิกเฉยต่อมาดามหลูในล็อบบี้เธอรู้สึกว่าถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เธอได้รับความช่วยเหลือที่เหมาะสม และในที่สุดก็เลือกที่จะเข้าไปข้างหน้าพูดในภาษาแมนดารินด้วยท่าทางสุภาพอย่างที่มาดามหลูคาดหวัง หลูซือจริงถ้าท่านต้องการอะไรช่วยบอกฉันนะคะฉันเข้าใจภาษาจีน คำพูดของทีอาน่าทำให้มาดามหลูหยุดชะงักทันทีสายตาของเธอเปลี่ยนไปจากความไม่เข้าใจเป็นการตื่นเต้นและประหลาดใจพริบตานั้นหลูยิ้มออกมาเบาๆพร้อมกับจับข้อมือของทีอาน่าอย่างอ่อนโยนและพูดออกมาด้วยเสียงแผ่วเบา ท่านพูดภาษาจีนได้หรือท่านช่วยฉันได้จริงๆเหรอ ทีอาน่าพยักหน้าช้าๆพร้อมกับบอกต่อด้วยน้ำเสียงที่ผ่อนคลายว่าใช่ค่ะฉันพูดจีนได้ดีพอดีฉันเคยเรียนที่จีนเป็นเวลาสองปีคำตอบของทีอาน่าทำให้หลูรู้สึกโล่งใจอย่างมากความรู้สึกที่หายไปนานกลับมาอีกครั้งเมื่อเธอได้พบกับคนที่สามารถเข้าใจเธออย่างแท้จริง มาดามหลูพูดต่อในภาษาจีนด้วยน้ำเสียงที่มีความเครียดอยู่ในนั้นฉันมาที่นี่เพื่อพบคนคนหนึ่งฉัน ต้องการห้องพักทันทีเพราะมีเอกสารสำคัญในกระเป๋าของฉันและต้องใช้มันในวันพรุ่งนี้ทีอาน่าเริ่มเข้าใจสถานการณ์ที่หลูต้องเผชิญอยู่และเธอก็สามารถทำหน้าที่เป็นล่ามของหลูได้ในทันที พวกเขากำลังทำเรื่องผิดพลาดค่ะพวกเขากำหนดให้ท่านมาที่นี่พรุ่งนี้แต่ว่า ในความจริงแล้ว ท่านมีการจองวันนี้ค่ะทีอาน่าตอบด้วยท่าทางที่สงบแต่ก็ทำให้ทุกคนรอบๆเริ่มรู้สึกแปลกใจว่าทำไมพนักงานทั่วไปที่เป็นแค่แม่บ้านจะพูดภาษาแมนดารินได้ดีถึงเพียงนี้ ในขณะที่ทีอาน่ากำลังทำหน้าที่เป็นล่ามให้กับมาดามหลูรีเบคกาและมาร์คที่ยืนอยู่ใกล้ๆก็ได้ยินเสียงของการสนทนาจึงเริ่มพยายามเข้ามาร่วมอยู่ในสถานการณ์แต่การที่พวกเขาไม่สามารถเข้าใจภาษาแมนดาริน ทำให้พวกเขามีความรู้สึกผิด หรืออึดอัด เออมาดามหลูครับผมขอโทษสำหรับการเกิดความผิดพลาดเกี่ยวกับการจองห้องครับรีเบคกาบอกด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูไม่น่าจะมีความรู้สึกผิดในตัวเองแต่ก็ยังต้องพยายามยืนยันความจริง มาดามหลูดูเหมือนจะไม่พอใจอย่างมากเมื่อได้ยินคำพูดนั้นเธอรู้สึกว่าไม่ได้รับความเคารพที่สมควรจากโรงแรมหรูแห่งนี้แต่ทีอาน่ากลับมีท่าทางมั่นใจพร้อมที่จะจัดการให้มาดามหลูได้รับการดูแลตามที่เธอสมควร ทีอาน่าพูดต่อไปในภาษาจีนอย่างมั่นคงและสุภาพไม่ต้องห่วงข้าท่านจะได้ห้องพักของท่านในไม่ช้าจากนั้นเธอก็หันไปหาพนักงานต้อนรับด้วยการแปลคำพูดของมาดามหลูและจัดการให้ทุกอย่างถูกต้อง ในขณะที่พวกเขากำลังรอให้ห้องพักพร้อมรีเบคกาและมาร์กต่างก็ยังคงสงสัยเกี่ยวกับการที่ทีอาน่าพูดภาษาแมนดารินได้ดีและทำให้สถานการณ์ดีขึ้นมากเพียงแค่การแปลคำพูดของมาดามหลูทำให้ความเข้าใจทั้งหมดคลี่คลายลงอย่างง่ายดาย เรื่องนี้มันไม่ธรรมดาเลยนะมาร์คพูดกับรีเบคกาในขณะที่พวกเขาหันหลังเดินไปที่แผนกต้อนรับ รีเบคกาเองก็เริ่มคิดถึงการทำงานในโรงแรมและวิธีที่พวกเขามองข้ามผู้คน ที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมบางครั้งผู้คนที่ทำงานหนักที่สุดกลับไม่ได้รับการยอมรับหรือเข้าใจจากพนักงานระดับสูงที่มักจะให้ความสำคัญแค่กับแขกคนสำคัญหรือผู้ที่มีสถานะทางสังคมสูง ทั้งสองคนต้องหยุดชะงักเมื่อได้ยินคำพูดของทีอาน่าที่ตอบกลับมาด้วยความมั่นใจและอ่อนโยนว่าใช่ค่ะทุกคนที่ทำงานในโรงแรมนี้มีค่าเท่ากันไม่ว่าใครจะทำงานเป็นแม่บ้านหรือพนักงานต้อนรับทุกคนมีบทบาทสำคัญในการทำให้แขกรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ในที่สุดหลังจากที่ทุกอย่างถูกจัดการและมาดามหลูได้ห้องพักตามที่เธอคาดหวังไว้เธอก็เดินเข้าไปในห้องโดยมีทีอาน่าไปส่งเธอท่ามกลางการมองของพนักงานคนอื่นๆที่ไม่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งถึงได้รับเกียรติในการดูแลแขกที่มีสถานะสูงเช่นนี้ ทีอาน่ากลับมายังห้องพักของตัวเองด้วยความรู้สึกที่หดหู่บางครั้งการทำงานในโรงแรมหรูมันก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่คนภายนอกไม่เคยเห็นทั้งๆที่เธอมีทักษะและความสามารถแต่ก็ยังคงต้องรับภาระการทำงานที่คนอื่นมองข้ามไป ในช่วงเวลาที่ทีอานากลับไปที่ห้องพักของเธอหลังจากส่งมาดามหลูไปที่ห้องของเธอเอง ความรู้สึกทั้งหลายที่อยู่ในใจเริ่มจะท่วมท้นมากขึ้นนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการช่วยเหลือแขกในโรงแรมแต่มันคือการที่เธอได้พบกับคนที่เข้าใจเธอในแบบที่ไม่เคยมีใครเข้าใจมาก่อน สิ่งที่เธอรู้สึกได้คือการเชื่อมโยงระหว่างสองโลกที่แตกต่างกันแต่เชื่อมโยงด้วยสิ่งเดียวกันนั่นคือความยุติธรรมและความจริง ทีอานาคิดถึงการที่มาดามหลูได้มาอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้เธอรู้ว่าในอดีตหลูไม่ได้รับการต้อนรับอย่างที่เธอสมควรได้รับการเหยียดหยาม และการดูถูกเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดในสังคม ที่ไม่เข้าใจในความแตกต่างแม้แต่โรงแรมหรูแห่งนี้ซึ่งมักจะให้ความสำคัญกับแขกที่มีฐานะก็ยังไม่สามารถเห็นคุณค่าของหลูได้จนกระทั่งเธอได้พบกับทีอานา ทีอานาคิดว่าบางทีการที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นไม่ได้มาจากการทำตามกฎที่คนอื่นกำหนดไว้แต่บางทีการสร้างการเปลี่ยนแปลงก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่มองข้ามไปซึ่งวันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นการที่เธอได้ช่วยมาดามหลูแสดงให้เห็นถึงความจริงที่คนอื่นๆคิดว่ามันไม่สำคัญ ในขณะที่เธอกำลังอยู่ในห้องของตัวเองรีเบคกาได้เดินเข้ามาหาเธอทีอาน่าฉันขอโทษนะเรื่องเมื่อกี้ฉันฉันคิดว่าฉันคงไม่ควรตัดสินอะไรไปเองโดยไม่เข้าใจจริงๆรีเบคกาพูดพร้อมกับเสียงที่ฟังดูจริงใจแต่ก็ยังคงมีบางสิ่งที่ไม่เคยพูดออกมาจากใจ ทีอาน่าหันไปมองรีเบคกาอย่างเงียบๆก่อนจะตอบว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องของการพูดภาษามันเป็นเรื่องของการเข้าใจและการให้เกียรติกันจริงๆเสียงของทีอาน่าฟังดูหนักแน่นและจริงจัง รีเบคกาสงสัยแต่ก็เห็นด้วยในบางส่วนใช่ฉันเข้าใจขอโทษที่มองข้ามไป หลังจากนั้นไม่นานทีอาน่าก็ได้รับการมอบหมาย ให้เป็นล่าม และผู้ช่วยส่วนตัวของมาดามหลูในระหว่างที่หลูเข้าพักในโรงแรมเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ทุกคนในโรงแรมต่างตกใจไม่น้อยโดยเฉพาะพนักงานในแผนกต้อนรับและผู้บริหารระดับสูงอย่างมิสเตอร์อีตัน ทีอานารู้สึกได้ถึงความอึดอัดจากพนักงานที่เหลือบางคนเริ่มพูดถึงเรื่องนี้ในห้องพักพนักงานและบรรยากาศในนั้นก็เริ่มมีการแบ่งแยกมากขึ้นพวกเขาตั้งคำถามว่าทำไมแม่บ้านธรรมดาคนนี้ถึงได้รับการมอบหมาย ให้ดูแลแขกพิเศษบางคนเริ่มรู้สึกไม่พอใจในขณะที่คนอื่นๆก็เริ่มสงสัยในความสามารถที่ทีอาน่าไม่เคยบอกใครมาก่อน มาร์คเดินไปหาเฮเธอร์ในห้องพักพนักงานและกล่าวด้วยน้ำเสียงที่มีความสงสัย เธอคิดว่านี่มันเรื่องอะไร ทำไมพนักงานระดับล่างอย่างทีอาน่าถึงได้มาควบคุมสถานการณ์ทั้งหมด เฮเธอร์ถอนหายใจหนักๆก่อนจะตอบว่าฉันไม่รู้ แต่มันเหมือนเธอจะมีอะไรบางอย่างที่เราคิดไม่ถึงนั่นทำให้พวกเขาให้เกียรติเธอ เฮเธอร์เริ่มมีความสงสัยและบางทีเธอก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ในขณะเดียวกันมาดามหลูที่ได้รับการดูแลจากทีอานาอย่างใกล้ชิดก็เริ่มเปิดเผยเกี่ยวกับปัญหาที่เธอต้องการจัดการในเมืองนี้หลูไม่ได้แค่เป็นนักธุรกิจหญิงที่ร่ำรวยแต่เธอกำลังหาทางเรียกร้องสิ่งที่สูญหายไปจากครอบครัวของเธอในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองการสูญเสียที่เกิดจากการหลอกลวงและการแอบซ่อนความจริงจากการประมูลทรัพย์สินในที่ดินที่ตอนนี้ถูกใช้สร้างโรงแรมแห่งนี้ มาดามหลูเริ่มพูดกับทีอานาเกี่ยวกับการค้นหาสิ่งที่สูญหายไปจากตระกูลของเธอ มันไม่ใช่แค่เรื่องของที่ดินหรือธุรกิจมันคือมรดกที่ถูกซ่อนและปลอมแปลงหลูบอกด้วยน้ำเสียงที่จริงจังและเต็มไปด้วยความเครียด ทีอานามองไปที่มาดามหลูและสามารถเห็นความมุ่งมั่นในดวงตาของเธอได้มันไม่ใช่แค่การเรียกร้องสิทธิ์ในสิ่งที่สูญเสียไปแต่เป็นการยืนหยัดเพื่อความยุติธรรมที่ทุกคนในครอบครัวของหลูต้องการได้รับ ฉันต้องการความช่วยเหลือในการเรียกร้องสิ่งที่ถูกขโมยไปจากครอบครัวของฉันหลูบอกกับทีอานาสิ่งที่พวกเขาทำกับเรามันไม่ใช่แค่การทำลายทรัพย์สิน แต่มันคือการทำลายความทรงจำของเรา ทีอานาตอบกลับด้วยความมั่นใจฉันจะช่วยคุณค่ะฉันจะทำทุกอย่างที่สามารถทำได้ ภายหลังจากการพบกันในห้องที่มีแต่ความเครียดและความลับที่ไม่ได้เปิดเผยมาดามหลูเริ่มรวบรวมเอกสารและข้อมูลต่างๆที่จะสามารถช่วยให้เธอทำการเรียกร้องสิทธิ์ในที่ดินที่ถูกยึดไปจากครอบครัวของเธอให้กลับคืนมาแต่การค้นหาหลักฐานและการรวบรวมข้อมูลไม่ใช่เรื่องง่ายทุกอย่างถูกซ่อนไว้อย่างมิดชิดโดยเฉพาะข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวกับที่ดินและทรัพย์สินที่ถูกโอนย้ายอย่างผิดกฎหมายในช่วงหลังสงคราม ทีอาน่าเริ่มที่จะใช้ทักษะที่เธอเคยเรียนรู้จากการทำงานในระดับสูงมาช่วย ในการค้นหาหลักฐานเหล่านั้นในขณะที่หลูทำการตรวจสอบเอกสารที่มีค่าจากแฟ้มต่างๆทีอาน่าก็เริ่มคุยกับพนักงานโรงแรมและพยายามหาวิธีเข้าถึงข้อมูลที่ถูกซ่อนไว้ในห้องจัดเก็บเอกสารของโรงแรม เราต้องเข้าถึงห้องเก็บเอกสารที่มีข้อมูลเกี่ยวกับการปรับปรุงและการปรับแผนของโรงแรมนี้ ในช่วงเวลาที่สร้างขึ้นมา ทีอาน่าบอกกับหลูขณะยืนอยู่หน้าแผนกต้อนรับของโรงแรมริเกอร์ซึ่งดูเหมือนจะไม่ได้ให้ความสนใจมากนักในสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆแต่ทีอาน่าก็เริ่มมองเห็นความเป็นไปได้บางอย่าง เธอรู้สึกถึงความจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในช่วงกลางคืนที่จะมีเวลามากพอในการตรวจสอบอย่างละเอียดและแผนของพวกเขาก็คือการเข้าไปที่ห้องเก็บเอกสารที่ชั้นใต้ดินของโรงแรมโดยไม่ให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรู้ตัวและในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะดำเนินการ ในเวลาที่ความเงียบสงบหลังจากที่แขกในโรงแรมได้ออกไปทานอาหารหรือเดินทางไปที่ต่างๆและพนักงานทำการตรวจสอบห้องพักเสร็จสิ้นทีอานาและหลูก็ใช้โอกาสนี้เพื่อเข้าสู่ทางลับของโรงแรมผ่านทางลิฟต์บริการที่ไม่ค่อยมีคนใช้และเดินทางไปยังชั้นใต้ดินซึ่งเป็นที่ตั้งของห้องเก็บเอกสาร ระวังนะคะทีอาน่าพูดเสียงเบาขณะที่พวกเขาเดินไปในทางเดินที่มืดสลัวและมีกลิ่นของผงซักฟอกเก่าๆที่นี่มีความปลอดภัยสูงมาก แต่ถ้าเราทำตัวให้เหมือนพนักงานธรรมดาเราก็จะไม่ถูกสงสัย หลูมองไปที่ทีอาน่าและพยักหน้าอย่างมั่นใจก่อนจะถามเสียงเบา ถ้าเราหาหลักฐานได้เราจะทำอะไรต่อ เราต้องส่งมันไปให้คนที่เชื่อในสิ่งที่เราเห็นจริงๆทีอาน่าตอบด้วยความมั่นคงในเสียงของเธอและแน่นอนว่าเราจะต้องจัดการกับการปกป้องข้อมูลเหล่านั้นด้วย ทีอานาและหลูใช้เวลาเกือบชั่วโมงในการค้นหาผ่านกล่องเอกสารต่างๆซึ่งเป็นเอกสารเก่าๆที่ไม่ได้ถูกเปิดออกมานานหลายปีแต่สิ่งที่พวกเขาค้นพบคือสิ่งที่สำคัญมากการตรวจสอบเอกสารที่มีข้อมูลเกี่ยวกับการโอนที่ดินการเปลี่ยนแปลงเจ้าของที่ดินและหลักฐานที่ชัดเจนว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ถูกบังคับให้เกิดขึ้นเพราะการกดดันจากสังคมที่เต็มไปด้วยการเหยียดเชื้อชาติ หลูไม่สามารถเก็บอารมณ์ของตัวเองไว้ได้เมื่อเธอพบเอกสารที่แสดงให้เห็นว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทรัพย์สินของครอบครัวของเธอถูกโอนให้กับบุคคลที่ไม่ได้มีสิทธิ์ ในการรับมันเลยพวกเขาใช้วิธีการที่ผิดกฎหมายในการทำให้เธอสูญเสียสิทธิ์ ในที่ดินของตัวเองหลูหยิบเอกสารขึ้นมาด้วยมือสั่นเทาเธอรู้ดีว่าเธอกำลังถือหลักฐานที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ เราได้มันมาแล้วหลูพูดด้วยเสียงเบาแต่ก็หนักแน่นทุกสิ่งที่ฉันต้องการอยู่ในเอกสารพวกนี้ ทีอานากล่าวใช่ค่ะเราต้องการข้อมูลนี้เพื่อให้ทุกคนรู้ความจริง หลังจากที่พวกเขาค้นหาเสร็จสิ้นทีอาน่าก็ปิดประตูห้องเก็บเอกสารและหันไปมองหลูอย่างมั่นใจ เราได้สิ่งที่ต้องการแล้วค่ะ ตอนนี้เราต้องนำมันไปที่ไหนต่อ เราต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญในด้านกฎหมายและผู้ที่สามารถช่วยเราต่อสู้กับการยึดทรัพย์สินนี้หลูตอบกลับมาโดยไม่รู้เลยว่าในตอนนี้มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขายังไม่ได้คาดคิดไว้ว่าจะเกิดขึ้น หลังจากที่พวกเขาได้รับเอกสารสำคัญแล้วทีอานาและมาดามหลูกลับไปที่ห้องของมาดามหลูซึ่งตอนนี้ได้กลายเป็นที่ทำงานลับๆของพวกเขาทุกอย่างเริ่มเป็นไปตามแผนที่วางไว้อย่างไรก็ตามพวกเขาก็รู้ว่าเวลานี้เป็นเวลาสำคัญที่ต้องดำเนินการอย่างระมัดระวัง ในวันต่อมาขณะที่มาดามหลูเริ่มเตรียมตัวที่จะไปพบกับทนายความเพื่อเริ่มต้นกระบวนการทางกฎหมายทีอาน่ากลับได้รับข้อความจากห้องพักพนักงานว่ามิสเตอร์อีตันเรียกเธอไปพบที่ห้องทำงาน เราต้องรีบทำให้ทุกอย่างเสร็จทันทีทีอาน่าบอกมาดามหลูและทั้งคู่ต่างก็มองตากันอย่างมั่นใจ มาดามหลูยิ้มและตอบกลับด้วยเสียงที่หนักแน่น ถ้าพวกเขาคิดว่าจะหยุดฉันได้พวกเขาก็คิดผิด ทีอาน่าเดินไปที่ห้องทำงานของมิสเตอร์อีตันโดยที่ในใจของเธอเต็มไปด้วยความคิดถึงแผนที่ยังค้างคาและความกลัวที่จะถูกจับได้แต่ความกลัวนั้นกลับไม่ได้หยุดยั้งเธอจากการทำสิ่งที่ถูกต้อง ทีอาน่ามิสเตอร์อีตันเรียกเธอเสียงดังขณะยืนอยู่ที่โต๊ะทำงานของเขาเขามองเธอด้วยสายตาที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความสงสัยและเครียดคุณต้องการอธิบายอะไรเกี่ยวกับการที่คุณและมาดามหลูพยายามค้นหาเอกสารที่ไม่ได้รับอนุญาตไหม ทีอานาหยุดยืนตรงหน้าเขาและตอบกลับด้วยน้ำเสียงมั่นคง ผมไม่ใช่คนที่จะปิดบังความจริงมิสเตอร์อีตันสักวันหนึ่งคุณจะรู้ว่าคุณไม่สามารถซ่อนมันไว้ได้ตลอดไปทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นการหลอกลวง และมันถึงเวลาที่ความจริงจะได้ออกมา มิสเตอร์อีตันหรี่ตามองเธอส่ายหัวเบาๆก่อนจะตอบกลับ คุณคิดว่าคุณจะได้อะไรจากการกระทำแบบนี้ คุณคิดว่าพวกเขาจะยอมรับการเรียกร้องของคุณเหรอ ทีอานาหยุดไปชั่วครู่ก่อนที่จะตอบ ความยุติธรรมยังคงมีอยู่และมันจะได้รับการยอมรับไม่ว่าคุณจะพยายามทำลายมันมากแค่ไหน เมื่อการเผชิญหน้ากับมิสเตอร์อีตันจบลงทีอาน่ากลับมาที่ห้องของมาดามหลูด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้งเธอรู้ว่าสิ่งที่พวกเขากำลังทำอาจทำให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปในที่สุดแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญอะไรต่อไป ในวันที่พวกเขาเตรียมที่จะเปิดเผยความจริงและหลักฐานทั้งหมดกับสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องข่าวการค้นพบที่ดินของครอบครัวหลูถูกเปิดเผยอย่างรวดเร็วและสื่อมวลชนเริ่มรายงานเกี่ยวกับเรื่องราวที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโดยเฉพาะในเรื่องของการเอาคืนสิทธิ์ที่ถูกสูญหายไปจากครอบครัวของเธอ การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของมาดามหลูและทีอานากลายเป็นการเดินทางที่ยากลำบากแต่ในที่สุดผลลัพธ์ก็เริ่มปรากฏเมื่อมาดามหลูได้รับการยอมรับในฐานะเจ้าของที่ดินและทรัพย์สินในโรงแรมรีเกิลซึ่งในตอนนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นคืนความยุติธรรมจากความทุจริตที่เกิดขึ้นมาเป็นเวลาหลายทศวรรษ มาดามหลูยืนอยู่ในห้องประชุมใหญ่ของโรงแรมรีเกิลหน้าห้องที่ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่เธอหลังจากที่การเจรจาและการต่อสู้ทางกฎหมายผ่านไปและในที่สุดโรงแรมรีเกิลก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นของครอบครัวหลู วันนี้ไม่ใช่แค่วันของเราแต่มันคือวันของทุกคนที่เคยถูกลืมไปในประวัติศาสตร์มาดามหลูพูดด้วยเสียงที่หนักแน่นและมั่นใจ ทีอาน่าอยู่ข้างๆเธอกำลังมองไปที่สิ่งที่เธอและมาดามหลูได้ทำเพื่อความยุติธรรมและการฟื้นฟูมรดกที่สูญหายไป ความยุติธรรมไม่เคยหายไปมันแค่รอเวลาที่จะถูกฟื้นคืนมา ทั้งสองคนเดินออกจากห้องประชุมพร้อมกับเสียงปรบมือจากผู้ที่ให้การสนับสนุนและจากนี้ไปความยุติธรรมที่สูญหายไปก็ได้รับการยอมรับและฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้ง เรื่องราวของมาดามหลูและทีอานาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าแม้ความยุติธรรมจะถูกซ่อนไว้ใต้การกดขี่ และการบิดเบือนข้อมูลเป็นเวลาหลายทศวรรษ แต่ในที่สุดก็จะได้รับการเปิดเผยเมื่อเสียงที่เงียบสงัดได้รับโอกาสให้พูด ในวันนั้นโรงแรมรีเกอร์กลายเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นคืนมรดกและเรื่องราวของการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ก็ถูกบอกเล่าไปทั่วโลกทำให้ผู้คนทุกคนได้ตระหนักถึงการต่อสู้ของผู้ที่สูญเสียความเป็นธรรมและไม่ยอมแพ้